งว่าทำไมเขารถมาจอดเลยหนาร้านอย่างงี้ผมก็เลยแวะถามเลยบอก65แต่ผมกดมา60มาดิ มันลดได้ไหมล่ะ
จัดไป
ถ้า60ผมก็จ่ายเลยแค่นั้นแหละ
พวกกันจัดไปไม่ยาก
โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบดิงแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงี้ยทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel ทุกคนวันนี้เราก็อยู่เอ้ยทำไมมีแต่ป่ามันวะวันนี้อยู่ที่ร้านนี่ แจมไบช็อปร้านพวกกันนะครับผมคือว่าจะแบบว่าขับรถมาหาเลาะสาวอะไรเงี้ยทุกคนแต่เผอิญผมก็งงว่าทำไมเขารถมาจอดเลยหน้าร้านอย่างงี้ผมก็เลยแวะถามเลยนี่อยู่กับเจ้าของร้าน เสี่ยแจมไบช็อปรถมือสองยำยำเฮ้ยไม่ใช่ยำยำช้างน้อย
ครับผม ยำยำช้างน้อยใช่ไหม อ๋อ
พี่ผมถูกตาซื้อคันนี้เว้ย ที่แต่ก่อนซื้อคันนี้มันเป็นแบบว่ารถที่ว่าเสี่ยแจมไปซื้อมาต่อจากรุ่นน้องผมอีกทีนึงก็แบบเห็นกันอยู่ไงหลายๆคนก็กลัวแบบว่าพี่ซื้อไปแล้วมันจะเจ็บไหมมันอะไรไหมนะครับผมก็รถมันเห็นอยู่อ่ะมันเห็นกันอยู่อ่ะผมก็เลยกล้าซื้อนะ เราทีดี คุยเรื่องราคากันตกลงเข้าใจกันเสี่ยแจมบอกว่าซื้อเซอร์แถมบังลม2 คันว่ะ
ไปจัดไป
<laughs> บังลมนี่ก็ขายนะคันนี้ขายไหม
คันนี้เดี๋ยวคันนี้น่าจะยังแต่ว่าผมนุ่งขายหมดเลย
อ๋อแต่ฝั่งทางนี้ขายหมดเลย
ครับผม
อันนี้เป็นสเต็ป
6 6 7
66 66ชัก7
ช่างแม็ก
ช่างแม็กรับพัสดุก่อนรับพัสดุก่อน นี่66ชัก7คันนี้ช่างแม็กจัดมา ฝากด้วยมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถไปทริปช่วงนี้กำลังมีทริปเลยทริปกำลังเดือด นี่ พ่ายพลังงุ่นตรงรุ่น คันนี้ผมรับประกันเลย180บวกถ้าคนขับใจถึงกล้าขับแต่เจ้าของรถใจไม่ถึง <laughs> เจ้าของรถใจไม่ถึงจะขับถึงจากทีไม่ดูไปทะเลมาเจ้าของรถบอกว่า ยังไม่โดนใครแดกเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยู่บนหลังกระบะไม่ยกลงไงใช่ไหม
ยก
เฮ้ยได้ข่าวว่าขับไปตั้งแต่นี่ถึงนู่นเลยเนี่ย
ไปปลาจีน
ปลาจีนถึงทะเล
ถึงทะเลเลยขากลับ
แล้วครับขึ้นเขา
จากทะเลมาหนองกี่เลย
เฮ้ยรวมจักโลวะประมาณ
400-500 โลได้ 400
โอ้โห ยังไม่พัง
ไม่พัง
แล้วคันนี้ไปทับเบิกมาแล้วไม่ใช่นี่
ถ้าเบิกกันไปแล้ว
ทับเบิกก็ไปมาแล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วทะเลก็ไปมาแล้วถามว่าไปหลายทริปขนาดนี้มันจะไม่หลวมเหรอไม่หลวมครับเพราะว่าถ้าเครื่องมันลงตัวนะครับผมเห็นบางลมผมไหมเครื่องมันลงตัวมันไม่มีพังทุกคนก็
อันนี้ถ้ามาจากเสียแชมป์เอา57 จัดไป
สีวาล์ว57ดิ
นั่นนี่57,000พอ
เฮ้ยถูกเกิน
บังลมหัวฉีดสตาร์ทมือ
บังลมหัวฉีดสตาร์ทมือ S4 ชุดไฟใหม่ทั้งคัน
ตัวไม้ฟ้าแล้วจัดไป
เฮ้ยไม่ฟ้าด้วยของเท่ว่ะตัดมือไหมตัดไปตัดมือติดไหมนี่
ตัดมือมีได้แต่ว่าเฟืองไม่มีเรามาตัดตีนเพราะว่า
วัยรุ่นเฟืองแตกไปดิ
นั่นไงแต่เฟืองแตกไม่ไหว
วัยรุ่นเฟืองแตกไม่ไหวฟังเสียงได้ไหม
ได้
ตามดิเดี๋ยวตามฟังเสียงเดี๋ยวจะว่าแบบ
เราจะมาขับไปได้อีกไง
เฮ้ย ดู เสียงมันมีเทอร์โบไอ้อ่ะ นี่ไม่ใช่อะไรหรอกจะมาจัด ไอ อะไรวะ
SR
SR ไม่ใช่จัดไอเซอร์แต่ว่าอยากฝากร้านเพื่อนเลยไงสำหรับใครที่สนใจพวกรถ100 110ฝากที่เฟซ
อยากซื้ออยากขายชื่อเฟซสาภาพฉิมพาลีครับ
จะขายอะไรขายบงขายบ้านขายรถ
นั่นเลยจัดมา
ขายเมียขายเมียไม่ได้
ขายเมียนะไม่ได้รับฝากรับฝาก
เราฝากอ๋อเราฝากได้เราฝากไม่ได้ เฮ้ยแต่ขายมีขายบงขายหมาด้วย
ขายบีเกิลผสมรับผสมอยู่
เฮ้ยเอาทุกอย่างว่ะ
จัดไป นั่นเลย
มาเรามาดูรถเราดีกว่า
ทำทุกอย่างยกเว้นงาน
จะรู้เสียใหญ่ผมเท่าไหร่
เอา
บอก65แต่ผมกดมา60มาดิ มันลดได้ไหมล่ะ
จัดไป
ถ้า 60ผมก็จ่ายเลยแค่นั้นแหละ
พ วกกันจัดไปไม่ยาก
อ่ะนี่ อันนี้จ่ายเงินสดเลยเพราะว่าไม่อยากเงินโอนนะเพราะว่า
มันดูไม่รวย
มันดูไม่รวยไม่ถ้าโอนอีกซ่อน
อันนี้ อยู่
ได้ข่าวก็บอกว่าจะเอาไปซ่อนอะไรหลังรถหลังอะไรกันเลยกดสดมาไง
นะเราไปยัดไว้ในรถ
ถ้าโอนเมียเช็คบัญชีใช่ไหมล่ะ
เช็คไม่ได้
ยัดไปหลังรถอะไรก็อ่ะอันนี้รับเงินเป็นพยานแล้วนะ
เอาเดี๋ยว อ่ะ จัดไป จัดไป
ถ้าเสียโกงผมนี่คือมีพยานน้องๆเป็นพยาน
จัดไป
โอเคมาสตาร์ทฟังเสียง
จัดไป เดี๋ยวเปิดน้ำมันก่อน
อันนี้ช่างไหนนี่ช่างเตรียมทำมานี่
อันนี้จัดมาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนั่นเนี่ยพวกสายพวกไฟคาบูใหญ่
ทำใหม่หมดเลย คาบูใหญ่ไหม โอเค เซียนละว่ะเซียนว่ะ
เอาไปถ้าเบิกโลกไอ้ไปนี่ก่อนเลยเนี่ยไปไอ้ทะเลเดือดก่อนเลย
อะไร ทะเลเดี๋ยวเราเวียไปที่เวฟไงโอเคทุกคนก็ถือว่าพึงพอใจเดี๋ยวเราไปเก็บสภาพอีกนิดหน่อยแต่ว่าพวกสีโครงพวกอะไรนี่เก็บมาหมดแล้วนะ
นะ
ก็คือ
สีแดงโดนใจ
โดนใจตรงรุ่นว่ะ ที่แรกว่าจะยังไม่เอา แต่ว่าก็ว่าจะรอคันนี้แหละแต่รอเสียแจมใจอ่อนไง
จัดไปจัดไป
ที่แรกว่าจะซื้อต่อแต่เสียแจมไม่ซื้อมาแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ ก็คือก็เลยยังไม่เอานะทุกคนโอเคก่อนที่เราจะขายเราต้องเก็บงานให้เขาก่อนใช่ไหม
ใช่
เป็นธรรมชาตินะครับรถมือสองก็นั่นแหละเราต้องมาเก็บงานให้ไม่ใช่ว่าเราจะหรือว่าใครจะมาซื้อสภาพที่ว่าเราซื้อมาเลยก็ได้
ใช่ตามสภาพไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่นะครับส่วนใครที่จะมาขายก็เสียแจเขาจะกดนิดนึงเพราะว่าเขาต้องไปต่อนะ
ต้องไปโตเลย
ถ้าไม่งั้นเขาจะเอากำไรจากไหนเหรอบ้าเปล่าแล้วพวกชุดไฟ
เนี่ย
S ทรง S4 นี่ก็
พอมี
พอมีทางมาสอบถามได้ MS อง MSX สำหรับใครที่อยากแปลง S4 แล้วแบบว่า คือไม่อยากเบิกใหม่อะไรเงี้ย
อะไรมือสองจัดมาเลย
มีนะครับผมก็ทักมาแหละเฟซเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะเบอร์โทรเฟซทักมาอย่าทักมาเรียนเพราะว่าเสียแจมเอาเวลาไปตอบเด็กๆเบอร์ตรงไม่ต้อง
ครับผม ครับ
ขอลองครับจังหน่อยไป
ได้จัดไป
กระเทือนละ เอ๊ะแถมมันนี่เลยเจนี่
ไหนสแตนอ่ะ
ผู้เล่น
อ่ะ
ก็มีเคยขับสองทีเลยนี่
เทสดู
ต้องไปฮาร์ดขับอีกด้วยนี่ เกียร์มันใส่ไงวะ
เหยียบลงต้องสุด
เหยียบลงสองจุด ต้องไปหัดขับไว้อ่ะ ยังไม่เซียนว่ะขับแต่เวฟไง โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวใครที่รอชมรอติดตามก็ฝากด้วยนะจัดให้แล้วตามใจขอ ขับเซอร์เธอยังเทอะไรวะอ่ะมึงคิดกับผมดิ <laughs> ขับเซอร์เลยนะที่บอกไปคืนนะ ขับเซอร์อะไรสักอย่างแหละ ก็ฝากถึงช่างทรงช่างสิ่งนะ KR มาปั่นผมนะผมก็บอกผมจัดเซอร์ผมไม่เอาหรอก KR น่ะเดี๋ยวคุณเจอผมเลยนี่ผมโดดนอนเลยนี่ใส่สองปุ๊บโดดนอนปั๊บกระดิกขาเรียกอย่างงี้ นี่เจอผมแค่นั้นแหละวัยรุ่นขอนแก่นล่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้แล้วก็อย่าลืมรถมือสองนึกถึงรถมือสองยำๆนึกถึง แชมป์ไม่ช็อปโอเค เจอกัน